โอเค5 4 3อ่ะ
อ่ะ สองคนค่ะก่อนพูดถึงการแข่งขันในครั้งนี้ก่อน
ครับผมก็ถือเป็นโอกาสดีครับกับการแข่งขันจริงๆเราก็แข่งในประเทศอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับกับสุดประเทศแต่ว่ารอบนี้เราได้แข่งประเทศออสเตรเลียเลยครับครับกับรายการ Australasian Safari 2012 ครับผมที่ รัฐเวสเทิร์นนะครับประเทศออสเตรเลียครับ
เป็นไงบ้างคะเตรียมความพร้อมแค่ไหนกับการไปครั้งนี้
แล้วผมก็เราสองคนไปเข้าฟิตเนสกันจริงจังมากจากที่ไม่เคยจริงจังมาก่อน
อ๋อ ใช่ครับเพราะว่า
เพราะว่าคือครั้งนี้โหดมากครับ จากที่เจ้าของทีมแนะนำมาว่าค่ำไหนนอนนั่น แล้วก็ การขับรถก็ยาวนานหลายร้อยกิโลมากต่อวัน
ใช่ครับต้องมีการเตรียมพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็ จิตใจด้วยครับ
ทั้งสองคนแบบใช้ประสบการณ์แข่งเก็บเวลากันเป็น ระยะเวลานานแค่ไหนคะที่อยู่ในการ
ก็
รวมซ้อมด้วย
เข้า มาอยู่ทีม Insight แล้วก็รวมซ้อมรวมแข่งก็น่าจะเกือบปีแล้วครับ
ไปครั้งนี้มีแบบกังวลอะไรไหมคะ
ก็
ครั้งแรก
จะไปในเรื่องของตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าเรายังไม่เคยได้ไปสัมผัสในเรื่องของ cross country ครับก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะแล้วก็ คงจะทำให้เต็มที่แข่งให้จบเพราะว่าก็น่าจะโอเคแล้วครับ
แล้วเป็นครั้งแรกที่ไปต่างประเทศไปแข่งในรายการต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
พี่ต่อยมีคำแนะนำอะไรยังไงคะ
ก็เราสองคนก็จะได้วิชาโดยตรงจากอาต่อยหัวหน้าทีมของเราแหละนะครับก็ ถือเป็นโอกาสดีครับที่ทางทีมเล็งเห็นตรงนี้ฮะแล้วก็มอบหน้าที่ให้พวกเราไป ทำเหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทยเลยนะฮะ
ใช่
เพราะว่ารายการนี้ก็มีชาวต่างชาติที่แข่งเยอะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีรถของทีม Insight ครับ2คันครับ
อันนี้ที่เราแข่งอยู่ ในบ้านเราเนี่ยค่ะกับที่เราจะไปเนี่ยส่วนตัวเราคิดว่ามันยากง่ายหรือแตกต่างกันยังไง
แตกต่างแน่นอนครับ
ครับแน่นอนแตกต่างเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่คนละประเภทกัน
ใช่
ที่เราแข่งในบ้านเราก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น circuit นะครับ คือเราขับเป็นรอบๆใช่ไหม แล้วก็นับรอบแล้วก็นับเวลาเอา แต่ว่า cross country ที่เราจะไปแข่งนี้คือจะสตาร์ทจากจุดหนึ่งไป finish จุดหนึ่งแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็สตาร์ทจุดใหม่อีก แล้วก็ไป finish อีกจุดหนึ่งก็คือเราจะไม่รู้ทางล่วงหน้ามาก่อน
ใช่ต้องครับ
โอเคค่ะให้เหมือน บอกคุณผู้ชมแล้วกันเป็นกำลังใจกี่วันที่เราจะไปถึงเมื่อไหร่ยังไง
ครับผมวันที่ 21 ถึง 29 กันยายนนี้ครับที่รัฐเวสเทิร์นนะครับประเทศออสเตรเลียครับให้กำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับกับรายการนี้ครับก็ ทำให้เต็มที่ครับ
ครับก็คอยติดตามข่าวกันนะครับรถสองคันคาดธงชาติไทยข้าง
ชัดครับ
สี่คน เอา ต่อกับ จริงเหรอหลบคำถามเหมือนพี่เป้อะ ว่าน้องแบบเชี่ยวชาญมากเลยเรื่องรถเนี่ยของคุณ
อาต่อยอยู่นู่น
ตีมาทำไมเนี่ย
อาต่อย
เดี๋ยวเขาจะขอสัมภาษณ์รวม Navigator ด้วยครับ
ไม่ใช่ของคนนี้ค่ะ
ครับอันนี้ Navigator
อ๋อ
ไม่หมายถึงรางวัล
ดีครับอ๋อแต่เราอยากยินอ๋อ งั้นเดี๋ยวเอาไปให้ใหม่
พี่สำรวมเลยไหมเอาไมค์มันรวมเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องทำทีเพราะผู้ใหญ่ พูดได้หลายที
อันนี้สำรวมเลยเรียบร้อยหน่อย
เรียบร้อยมาก
นึกว่าต้องยืนอย่างนี้
เก๋